สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Master Ann นะคะ Master Ann ก็จะ นำเสนอในเรื่อง M Model นะคะ คืออันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเด็กนะคะ เป็นพลังแห่งสติ สรรสร้างเส้นทางสู่อนาคตที่สดใส นะคะ ส่วนกลุ่มเป้าหมายก็คือเด็กนักเรียนประถมศึกษาช่วงชั้นปี 1 ถึงปี 6 นะคะ ประโยชน์ของโมเดลนะคะ เพื่อที่ทำให้มีสุขภาพดีทั้งกายและใจนะคะ แล้วก็ทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ ในการที่เรียนรู้การเจริญสติก็ทำให้เกิดสมาธิและปัญญานะคะ เพื่อให้ส่งผลให้ไปสู่ การพัฒนาการให้เหมาะสมตามช่วงวัยนะคะ แล้วก็จะมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเชิงสร้างสรรค์ นะคะ เพื่อที่ทำให้มีคุณธรรมในการดำรงชีวิต เพื่อที่จะได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตได้นะคะ แล้วเราก็จะมีการเรียนรู้เรื่องการแบ่งปัน มีสติ มีสัจจะ มีวินัยนะคะ ในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องตามครรลองคลองธรรมนะคะ และที่สำคัญก็คือว่าเราจะได้เรียนรู้จากเรื่องมารยาท ซึ่งเป็นสามัญสำนึกพื้นฐานในตน แล้วก็มารยาทสังคมที่ดีงามนะคะ นอกจากนี้มาสเตอร์ก็จะมีการเสริมในเรื่องกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์นะคะ หรือว่าเป็นการเสริมสร้างเรื่องทักษะในการใช้ชีวิตนะคะ แม้กระทั่งกิจกรรมต่างๆ เช่นศิลปะหรือการใช้คลื่นเสียง หรือว่ากิจกรรมที่ดีงามอะค่ะ เพื่อที่ทำให้เด็กจะได้เรียนรู้ในการที่จะ อยู่ร่วมกันกับสังคม แล้วก็ปรับตัวเข้ากับเพื่อนที่อยู่ในวัยเดียวกัน แล้วก็ต่างวัยได้ดีขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สนุกและมีประโยชน์ค่ะ นะคะ ส่วนรูปแบบการเรียนการสอนในช่วงแรกมาสเตอร์ก็จะเสนอในเป็นแบบ onsite ก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นมีการ เรียนรู้ทำความรู้จักกันมากขึ้นมาสเตอร์ก็จะปรับเปลี่ยนเป็นรูปแบบออนไลน์ในอนาคตนะคะ ส่วนในกลุ่มของนักเรียนก็จะมีการทั้งภาครัฐ และก็ทั้งภาคเอกชนนะคะ แล้วมาพบกันด้วยการใช้รหัสแห่งสติในโปรแกรม MRP นะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ